วันนี้กับ Rich Pure Collagen คอลลาเจนไตรเปปไทด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้รส ไร้สี ไม่ผสมแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน กับยอดขายอันดับหนึ่ง และความนิยมทั่วประเทศ
ชอบมากเลยค่ะ
อร่อยมากครับ
ปลื้มมากเลยค่ะ
หอมอร่อยทานง่าย แฟนชอบมากเลยค่ะ
กินง่ายมากค่ะ
ดื่มง่ายมากครับ
กดไลค์เลย
อยากให้ลอง
ไม่คาวเลยค่ะ
ผิวดีขึ้นจริงเลยค่ะ
ชอบสุดๆไปเลยค่ะ
มันใสขึ้นมากเลยค่ะ
มันโอเคมากจ้า
ฉลองความสำเร็จกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้า MV Mall จากปกติ Rich Pure Collagen หนึ่ง ซอง ขนาด ห้าสิบ กรัม ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปทั้งหมด เก้า ซอง จากราคาปกติ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือเพียงแค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไม่พอสำหรับ เก้าสิบ สายแรก มาพร้อมกับของแถมสุดพิเศษสำหรับคนที่รักสุขภาพ และดูแลรูปร่างกับ Fatis Coffee การันตีหุ่นสวยสุขภาพดี เราให้คุณผู้ชมไปฟรีๆอีก เก้า ซองทันทีสำหรับ เก้าสิบ สายแรกเท่านั้น ทั้งหมดที่เราให้ไปกับ Rich Pure Collagen เก้า ซอง Fatis Coffee เก้า ซอง ราคารวมทั้งหมด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เราให้คุณผู้ชมจ่ายสบายๆเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจ add ไลน์มาที่ at sign MV Mall อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม วี มอลล์ ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทางสินค้าจัดส่งภายใน หนึ่งถึงห้า วันค่ะ